นี้เนี่ยเราจะได้มาเค้นกันว่าคณะนี้มาเรียนอะไรกันแน่
เรียกได้ว่ากิจกรรมแบบ ล้นมากทำเรียนไม่ทันเลยอะ
แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเรียน marketing คะ
เพราะว่าพี่ไม่ชอบเลขครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครั บ
ตอนนี้นะคะก็อยู่กับช่วงรุ่นพี่มาแชร์ ซึ่งรุ่นพี่ของเราในวันนี้นะคะ ก็คือพี่โชจาก BBA นั่นเอง เย้ เดี๋ยวให้พี่โชแนะนำตัวหน่อยเนาะ
สวัสดีครับพี่ชื่อโชนะครับอยู่ BBA ปี 2 ครับ Major Marketing นะครับตอนนี้เป็นติวเตอร์สอน SAT Math อยู่ที่ Phyll Tutor นะครับ
ในวันนี้เนาะเราก็มีแบบแขกรับเชิญสุดพิเศษมาเลย นั่นก็คือรุ่นพี่จาก BBA ตัวจริงเสียงจริงเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะได้มาเค้นกันว่าคณะนี้มาเรียนอะไรกันแน่ แล้ว major เปิดใหม่มีอะไรน่าสนใจบ้างนะคะ ก่อนอื่นเลยต้องให้พี่โชเนี่ยช่วยรีวิวหน่อยว่า BBA เนี่ยคืออะไรกันแน่ เรียนอะไรกันแน่
ได้เลยก็ BBA นะครับจะเรียนเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจแล้วก็การบัญชีนะครับซึ่งจะแบ่งเป็นหลักๆอยู่2แบบก็คือ1ก็คือเป็น accounting เนาะก็คือเป็นแบบพวกทำบัญชีอะไรต่างๆแล้วก็แบบที่2เนี่ยมันจะมี3 major ก็คือ major แรกเนี่ยคือ finance เกี่ยวกับการเงินการลงทุนก็แบบที่2เนี่ยก็คือ marketing marketing ก็คือแบบการตลาดอะไรแบบนี้แล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยก็คือเป็น major เปิดใหม่ก็คือ digital business management นะครับเป็นเรียนเกี่ยวกับ Python อะไรแบบนี้
ทีนี้อยากจะถามว่าแล้วแต่ละ major เนี่ยเรียนอะไรบ้างแล้วเรามีวิธีในการเลือกยังไงคือต้องสอบคัดเลือกไหมหรือว่าเลือกโดยแบบความสมัครใจ
การเลือก major ของ BBA นะครับก็คือเลือกตามความสมัครใจได้เลยก็ major แรกนะครับเป็น major accounting เนาะก็ major accounting ก็จะเรียนเกี่ยวกับการทำบัญชีขั้นพื้นฐานแล้วก็ไปถึง intermediate เลยแล้วก็ major ที่2นะครับเป็น major finance ก็คือจะเรียนเกี่ยวกับการจัดการเงินการลงทุนการทำ strategy ต่างๆในการลงทุนนะครับแล้วก็ major สุดท้ายนะครับชื่อว่า digital business management เป็น major เปิดใหม่เลย
ทีนี้เนี่ยอยากจะให้พี่โชเนี่ยช่วยรีวิวหน่อยว่าที่เรียนมาตลอดระยะเวลาเนี้ยรู้สึกยังไงกับคณะนี้บ้างทั้งเรื่องของการเรียนแล้วก็เรื่องของสังคมเพื่อน
ครับเรื่องการเรียนนะครับ BBA เนี่ยเขา มีการเรียนที่เข้มข้นมากๆคือทุกคลาสอาจารย์สอนแบบดีมากๆส่วนเรื่องสังคมใน BBA นะครับมันจะเป็นสังคมที่ช่วยกันเรียนมากกว่าแล้วก็แบบจะเป็นสังคมที่พุชเราไปข้างหน้าแบบเขาพาไปแข่งเคส
ๆอ๋อ
พาไปรู้จักกิจกรรมนู่นนี่มากขึ้นครับ
โอเคแข่งเยอะไหมคะแบบแข่งคงแข่งเคสอะไรอย่างงี้
BBA แข่งเคสเยอะมากครับมันไม่ว่าจะเป็นเคสของธรรมศาสตร์จุฬาอะไรเงี้ยคือ BBA คือจะหามาหมดเลยครับผม
ถามพี่โชนิดนึงว่าคณะเนี้ยคิดว่าเหมาะกับใครแล้วก็ไม่เหมาะกับใครบ้างคนแบบไหนบ้างอะไรเงี้ย
คณะนี้นะครับเหมาะกับคนที่ชอบเรียนภาษาอังกฤษและก็คณิตศาสตร์ครับก็เหมาะกับคนที่แบบสนใจเรื่องการเงินการลงทุน
เราไม่เหมาะกับใครบ้างคะที่แบบหนีไปเลยอย่างเงี้ยไม่เหมาะมาก
ไม่เหมาะกับคนที่ไม่ชอบวิชาคณิตศาสตร์ครับแต่ว่าคือถ้าไม่ชอบคณิตศาสตร์เนี่ยที่จริงปีหนึ่งมันก็พอเรียนได้แต่ว่า พอขึ้นปี2ปี3ปี4อ่ะเราน่าจะถึกเองมากกว่าจากสังคมเพื่อนๆเนาะเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยเขาจะ push กันให้เราไปด้วยกันอะไรอย่างงี้มากกว่าครับ
วิชาไหนที่รู้สึกว่าเข้ามาเรียนแล้วแบบยากที่สุดหรือว่ารู้สึกว่าแบบมันต้อง struggle มากๆอะที่จะผ่านไปได้แล้วหลายๆคนเนี่ยมักมีปัญหากับวิชานี้
ก็สำหรับพี่นะครับพี่ว่าวิชาที่ยากสำหรับพี่นะก็คือวิชาที่เป็นแบบพวกการคำนวณอะไรแบบนี้อย่างเช่น calculus คือทุกคนต้องเจออยู่แล้วแล้วก็พวก statistics เนาะพวกสถิติอะไรอย่างนี้คือมันจะยากกว่า SAT มากๆแล้วก็พวกแบบ economics แบบเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างนี้ครับผม
แล้วเรียนจบไปทำงานอะไรได้บ้างคะ
เนี่ยนะครับจบไปก็จะไปทำงานทางด้านการเงินการลงทุนการบัญชีหรือว่าเปิดเป็นธุรกิจของตัวเองอะไรเงี้ยก็มีเยอะเหมือนกันครับผม
ที่ BBA มีกิจกรรมเยอะไหมคะ
เรียกได้ว่ากิจกรรมแบบ ล้นมากทำเรียนไม่ทันเลยอะไรแบบเนี้ย
กิจกรรมที่แบบฮิตฮิตตัวตึงของคณะเนี่ยคือแบบมีกิจกรรมอะไรบ้าง
ก็จะมีพวกกิจกรรมที่เป็นค่ายอาสา
อืม
พวกแบบ rural project อะไรอย่างงี้ที่เราจะไปช่วยน้องๆเด็กบนดอยไปสอนหนังสือไปเล่นกับน้องอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็อย่างที่สองนะครับเป็นกิจกรรมที่เขาเรียกว่า
ค่ะ
CBA หรือว่าเป็นบริษัทจำลองจุฬาก็คือจะให้น้องๆเนี่ยได้ฝึกในการขายของหรือการทำธุรกิจอะไรแบบนี้ได้เลยครับ
อืม อ่า อืมน่าสนใจมากเคยได้ยินมาว่าเขาบอกว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ชอบเลขอะ ให้ไปเลือกเรียน marketing อันนี้จริงไหม
โอ้ ก็ถ้าไม่ชอบเลขที่จริงมันจะมี2 major ที่มันไม่ค่อยเรียนเลขเนาะแต่
อืม
ก็ต้องเอาสุดท้ายแล้วอะทุก major ก็ต้องเรียนคณิตศาสตร์อยู่ดี
ปูพื้น
แต่ว่าพอเป็น major พวก Marketing หรือว่า Digital Business Management เนี่ย
ค่ะ
เราก็จะเรียนเลขน้อยลงแบบเรียนเลขน้อยกว่าพวก Finance หรือว่า
อ๋อ
Accounting นั่นเองครับ
แล้วมันน้อยกว่ามากไหมหรือว่าก็ไม่เท่าไหร่
น้อยกว่ามากเลยครับเพราะว่าอย่าง Finance อย่างเงี้ยต้องเป็นคนที่ชอบเลขมาก
อืม แล้วทำไมพี่ถึงเลือกเรียน marketing ค่ะ
ๆเพราะว่าพี่ไม่ชอบเลขครับ
แล้วมาติว SAT Math ทุกคน
โอ้โอ้ไม่โอ้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไรได้ได้ได้เออ
ไม่ได้
SAT Math มันยังอยู่ในเลเวลที่รับได้ไงเออเออโอเคโอเคเข้าใจก็เลยเลือกเป็น marketing ไปแล้ว marketing เรียนอะไรบ้างคะ
ก็คือ Marketing นะครับมันจะเป็นคือปี2อะมันต้องเรียนแบบพื้นฐานของจากหลายๆ major ก่อนอยู่แล้วแต่ว่าพอขึ้นแบบปี3ปี4เงี้ยมันก็เริ่มแบบไม่ค่อยมีอะไรพื้นฐานจาก
อืมอืมอืม
major อื่นๆแล้วครับผม
ค่ะแล้ว major ยอดฮิตมักจะเลือกอะไรกัน
ส่วนใหญ่คนจะเลือก Finance กับ Marketing ครับผม
ที่ BBA เนี่ยเรียนยากแค่ไหนคะถ้าให้คะแนนแบบ10เต็ม
พี่ว่าให้สัก8ละกัน 8.5
ให้ 8.5เลยเหรอมันจะเต็มแล้วนะแต่ทำไมถึงคิดว่าแบบ8.5
ด้วยความที่บางวิชาเนี่ยเขาตัดเกรดอิงกลุ่มเพื่อนที่เข้ามาเนี่ยคะแนน SAT ค่อนข้างที่จะสูงมากๆฉะนั้นแต่ละคนที่เข้ามาก็คือเก่งมาก
ก็คือมีแต่ตัวตึงอะว่าง่ายๆนี่เรามาพูดถึงการ
ๆใช่ก็คือดึงเกรดขึ้นไปหมดเลย
admission บ้างดีกว่า ว่าในการ admission เนี่ยเราจะต้องใช้คะแนนอะไรบ้าง และเราจะต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ก่อนอื่นเลยคำถามแรกคือจะต้องใช้คะแนนอะไรบ้างคะ
คะแนนของในการ admission BBA นะครับแบ่งเป็น2 part ก็คือ part แรกเนี่ยจะเป็น standardized test ก็ต้องใช้ SAT เนาะแล้วก็แบบที่2เนี่ย ก็คือเป็น English Proficiency Test ก็คือพวก IELTS TOEFL อะไรแบบนี้ครับผม
ก็ได้ยินมาว่าคณะนี้เป็นคณะที่มีคะแนน SAT สูงที่สุดในประเทศไทย จริงหรือไม่ จริง <laughs> มันไม่มีอะไรสูงมากกว่านี้แล้วอะคือมั่นสูงมากๆแล้วอะแล้วถ้าถามพี่นิดนึงว่าควรจะได้เท่าไหร่ให้แบบติดแน่
ใช พี่ว่าสัก คือคะแนนอ่ะมันขึ้นทุกปีใช่งั้นที่ให้
มันเฟ้อขึ้นทุกปี
safe safe ที่สุดเลยก็คือ1,400ครับผม
1,400 safe แล้วใช่ไหม
safe safe
ดังนั้นท้ายที่สุดก็1,400 up up 1,400บวกบวกเนาะซึ่งตัว SAT เนี้ยมันหมายความว่าเราจะควรที่จะต้องได้คะแนน SAT Math ก็คือ700บวก แบบ
ใช่
780บวกบวก
ใช่
ประมาณนี้เลย คือถือว่าเกือบเต็มอะว่าง่ายๆ
ใช่
นอกจาก SAT Math ที่ต้องสูงแล้ว ตัวคะแนนภาษาอังกฤษก็ต้องสูงเหมือนกัน ใช้คะแนน IELTS แทน SAT Verbal ได้ไหม
อืมไม่ได้นะครับเพราะว่ามันแบ่งเป็นสอง
ไม่ได้
part เนาะ
เราต้องมีทั้ง SAT Math SAT Verbal แล้วก็ IELTS
ใช่ครับ
ซึ่ง เขาจะพิจารณาจากตัว SAT อย่างเดียว
ใช่
คือ IELTS เนี่ยแค่ผ่านเกณฑ์
อืม
หมายความว่าจะสอบได้ 6.5 หรือ 7.0 เขาไม่สนใจ
ใช่
แค่ผ่าน 6.5 คือโอเคแล้ว
ใช่ใช่
อย่างนี้เราก็ไม่ต้องไปปั่นตัว IELTS เลยคือแบบ 6.5 ปรับก็คือโอเค จบแล้วเราก็ไปปั่นตัว SAT ดีกว่า
ใช่
ใช่ไหมโอเค แล้วคำถามก็คือเราต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่ตอนไหนอะแบบมันดูเป็นคณะที่คะแนนสูงที่สุดในประเทศไทยอะเราต้องเริ่มเตรียมตัวตั้งแต่เมื่อไหร่กัน
ส่วนใหญ่พี่เห็นเพื่อนๆเตรียมตัวตั้งแต่เนิ่นๆเลยก็คือม .4 เนาะ
ค่ะ คือเริ่มตั้งแต่ม.4 ได้ แต่ถ้าม.5 เนี่ยยังทันไหมคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะเริ่มสอบกันตั้งแต่ม .5 เนาะเพราะว่าคะแนนสอบมาเก็บได้2 ปีอืม
2 ปี เท่ากับว่าถ้าเริ่มม.4 มันก็แบบมีโอกาสมากกว่า แต่ก็คือม.5 ก็อาจจะต้องเร่งเนาะเร่งรีบไปสอบเลย แล้วถ้าเกิดว่าน้องๆคนไหนนะคะ อยากจะสอบติดแบบนี้อยากจะแบบเป็นรุ่นน้องพี่โชอยากจะสอบติด BBA นะคะ หรือว่าคณะที่ต้องใช้ SAT Math เนี่ยก็สามารถที่จะมาติวกับพี่โชได้เลย ก็จะเป็นมีทั้งแบบ group class แล้วก็มีทั้งแบบ private class เลย นอกจากนี้เราก็มีติวทั้ง SAT Verbal แล้วก็ IELTS ด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าช่วงสิ้นปีเนี่ยเราก็จะมีเปิดสอนติวสอบสัมภาษณ์ทุกคณะเลย ถ้าเกิดว่าน้องๆ คนไหนนะคะ สนใจอยากจะทดลองเรียนก็สามารถทดลองเรียนได้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายเลยนะคะ เพียง add ไลน์ตาม ID นี้หรือว่าคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ของเรา แล้วมาเจอกันเยอะๆนะคะ บ๊ายบาย